สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 23 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่บ่อมีวัดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ปู่เล่ามาให้แนวทางเป็นงวดแรกนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของปู่เล่าหลุดไปนะคะ แต่ว่าในงวดนี้นะคะ ปู่เล่ามั่นใจสุดๆเลยนะคะ ถึงขนาดออกปากว่าถ้าบ่เข้างวดนี้สิเซาให้เด็ดขาดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะก่อนที่สิไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากปู่บ่อมีวัดในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้ เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากสิให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด หรือว่าเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์นะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาบัดนี้นะคะเฮากับบ่รอช้านะคะ มาติดตามแนวทางตัวเลขเม็ดเดียวจากปู่บ่อมีวัดในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ที่แสวงโชค
กราบนมัสการนะคะ
ทุกท่านทุกคน
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มา กล่าวคำ คือนิมิตฝัน
จ้ะ
นะขอเป็นงวดนี้คันบ่เข้าก็
ค่ะ
สิพักก่อน
ค่ะ
แต่ก็มั่นใจนะ ชุดนี้ก็เว้านิมิตก่อนสิบอกเลขเนาะ
ค่ะ
นิมิตเห็น ตุ๊กแกนะ
ค่ะ
ตุ๊กแกอยู่ในผนังเนี่ย มันโผล่ขึ้นมา1 2 3 4 4 ตัว
ค่ะ
สี่ตัวมันอยู่นิ่งๆแล้วก็แนมเบิ่งโดนโดนโดนไป ตัวแรกเนี่ยตัวแรกมันก็สิหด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 กลับคืน
ค่ะ
อยู่หมดอยู่แค่นั้น แต่อยู่แค่นั้นก็เลยว่า เพิ่นมาให้เลขอีกแล้วบ่คันปริศนาแนวนี้คือสิเข้าซะดอก
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้ ออก ที่ตีไปแล้วนะที่ตั้งใจว่าตีไปแล้วมีเลข
ค่ะ
ข้างหน้าคือเลข
ค่ะ
3เลข9เลข4
ค่ะ
มีซ้ำนี่
เม็ดเดียวปะคะพระอาจารย์คะ
รวมหมดแล้ว394
ค่ะ
แล้วก็บอกอีกนิดนึง
ค่ะ
ท่านใดที่ชอบนะ ท่านที่จะซื้อนำหรือท่านที่ชอบให้กดถูกใจด้วยใจที่มักเลขนี้อีหลี
ค่ะ
กดถูกใจแล้วคอมเมนต์ว่าออกแน่
ค่ะ
ให้กำลังใจเจ้าของดึงดูดพลังให้ร่วมเป็นหนึ่งเลขนี้สิออก เราต้องร่วมพลังกันหลายๆ
อ๋อค่ะพระอาจารย์
มั่นใจ94เด้อ
อ๋อมั่นใจ94แต่ว่าเลขสามตัวนี่เป็น394บ่คะ
แม่นเพราะว่าโต้ข้างหน้านี่มันออกไปตัวหนึ่งมันเหลือ3
ค่ะ
แต่เริ่มต้นมัน94 4ตัวนี่4ตัวอยู่เข้มแห้ง
ค่ะ
แค่นี้เลยได้
อืมแค่นี้เลยเนาะค่ะ
สั้นๆได้ใจความ
<laughs> ค่ะ
ก็อย่าลืมเด้อท่านที่มักแค่นั้นนะที่ชอบเลขนี้นะ ให้กดถูกใจออกจากใจเฮาเลย กดถูกใจหายใจเข้าลึกๆเลยกดถูกใจว่ามักเลขนี้ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าออกแน่ว่าซั่น โดยเป็นเคล็ดลับอีกแล้วเนาะเดี๋ยวดึงดูดเลขดังเข้ามาออกเลขเข้าละบัดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวก็อวยพรเลยเนาะแค่นี้ละเขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยเด้อตัวเดียวเอง
ค่ะ จ้าได้ค่ะ
เขียนตัวใหญ่ๆโลดใหญ่ๆอวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ
จ้า
ชนะอุปสรรคทั้งหลายขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคท่านทั้งหลายได้สร้างบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
สา ธุขอบคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บ่อมีวัดนะคะงวดนี้ปู่เราก็มั่นใจนะคะพี่น้องคะมั่นใจว่าตัวเลขชุดนี้มาแน่นอนนะคะตามที่ปู่เล่าเว้าสู่ฟังในคลิปเหมือนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตามที่ปู่เล่าว่านะคะพี่น้องคะ ปู่เราบอกว่าให้เขียนตัวใหญ่ๆเลยตัวเลขมีบ่หลายคู่ดอกมีคู่เดียวเท่านี้เองนะคะเขียนให้ใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเห็น ตัวใหญ่ๆโหลดว่าสั่นพี่น้องคะแอดก็เลยเขียนตัวบักใหญ่เลยนะคะตัวเลข3ตัวมื้อนี้ของปู่นะคะคือ394นะคะ394สำหรับ2ตัวนี้คือ94นะคะพี่น้องคะเอาแบบนี้เลยนะคะเม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะคะ394กับ94นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาปู่แล้วบอกว่าถ้างวดนี้นะคะ บ่เข้าสิเศร้าปล่อยเลขเลยว่าซั่นละว่า มั่นใจมากๆนะคะ ปู่งวดนี้มาแน่นอนนะคะ ปู่เราบอกนะคะพี่น้องคะ394แล้วก็94นะคะอย่าลืมเฮ็ดตามที่ปู่เราบอกที่ปู่เราบอกสู่ฟังในคลิปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ 394 กับ 94 นะคะ พี่น้องคะ เอาจังไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่บ่อมีวัดนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ